Inspired by SAM
แรงบันดาลใจในการพัฒนาทรัพย์มือสองจากSAM
วันนี้คุณเจษมีประเด็นอะไรน่าสนใจมาฝากครับ
Flooded House Renovate บ้านหนีน้ำ
Living and Lifestyle
การอยู่อาศัยวิถีใหม่
บ้านหนีน้ำนี่คืออะไรครับ
บ้านหนีน้ำนี่ก็คือบ้านที่ก่อสร้างในอดีต ซึ่งระดับความสูงของพื้นภายในบ้านเนี่ยอาจต่ำกว่าระดับถนนในปัจจุบัน เมื่อฝนตกระบายไม่ทันทำให้เกิดน้ำท่วมภายในบ้าน
และมีวิธีการทำให้บ้านหนีน้ำได้อย่างไรครับ
เราใช้วิธีรีโนเวทจากบ้านจมน้ำให้กลายเป็นบ้านหนีน้ำควบคู่ไปกับแนวคิดเรื่องการอยู่อาศัยไลฟ์สไตล์ใหม่ไปด้วยกันครับ
Renovation Idea
แปลงทรัพย์มือสองด้วยการออกแบบ
19 House เป็นบ้านอายุเก่าแก่กว่า 30 ปีในซอยลาดปะเขา ถูกทิ้งจมน้ำมานานหลายปี เพราะพื้นที่บ้านเนี่ยต่ำกว่าระดับถนน
บ้านไม้ในอดีตจะมีภูมิปัญญาที่เรียกว่าการดีดบ้าน คือการตัดเสาและใช้แม่แรงยกอาคารให้สูงขึ้นแล้วเสริมเสา แต่ในกรณีบ้านปูนเราใช้วิธีปรับระดับพื้นภายในบ้าน โดยเทคอนกรีตยกพื้นให้สูงกว่าเดิม แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือจะทำให้ความสูงชั้นล่างของบ้านน้อยตามไปด้วยครับ
ทางแก้ก็คือควรเปิดฝ้าโล่งให้เห็นพื้นชั้น 2 เพื่อเพิ่มความสูงของชั้นล่างให้มากขึ้น อีกส่วนที่ทำได้ก็คือการเปิดวอยด้านข้างของอาคารให้ดูโปร่งโล่งนำแสงธรรมชาติเข้ามาบริเวณด้านข้าง
หลังแก้ปัญหาหนีน้ำก็ปรับเปลี่ยนรูปร่างด้วยหลังคาทรงจั่ว ด้านหน้าก็ต่อเติมขึ้นมาใหม่ทำให้บ้านดูโมเดิร์นทันสมัยมากกว่าเดิมครับ
Sam Tips
โอกาสใหม่ในทรัพย์มือสอง ใครที่เคยอยู่ในทำเลที่น้ำท่วม หรือกำลังหาบ้านอยู่อาศัยบริเวณโซนที่น้ำอาจท่วมถึง ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรพิจารณาถึงศักยภาพของระดับพื้นชั้นล่างว่าสามารถรีโนเวทบ้านหนีน้ำได้หรือไม่ครับ
การมองนอกกรอบทำให้เราได้เห็นโอกาสใหม่ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่ม และต่อยอดทรัพย์มือสองครับ
สนับสนุนโดย SAM บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัด